สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยมีแนวทางนะครับดีๆของ แม่แม็กกี้นะครับ เพิ่นเป็นแม่ขาวปฏิบัติธรรมอยู่ วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับพอดีหมอรวยขึ้นเป็นนวดพระอาจารย์ อยู่อำเภอสังขอนะพี่น้องนะครับ ก็ได้แนวทางของแม่ขาวมาถึงสองคนนะครับ แม่แม่แม็กกี้เนี่ยเล่า เล่าเล่าให้ฟังนะครับว่ามีเรื่องแปลกเรื่องปาฏิหาริย์ นะครับ มาเล่าสู่ฟังนะครับ พอดีหมารวยกำลังนวดอยู่ก็เลยมานั่งเล่นน้ำนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ขอทายเพิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเพิ่นอยากอายเด้อพี่น้องก็เลยบ่ได้ ทายมาให้เบิ่งนะครับ แต่จะเอาเรื่องเล่าของเพิ่นมาเล่าสู่ฟังเด้อนะครับ เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่านะครับ แม่แม็กกี้นี่เล่าเล่าให้ฟังว่า มี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับทะเลาะกับเมียนะครับทะเลาะกัน รู้สึกว่าจะ ถึงขั้นเลิกล่านะครับแม่ยายก็เลยไล่ออกจากบ้านนะครับไล่ลูกเขยเนี่ยออกจากบ้านนะครับ ลูกเขยก็เลยขับรถไปนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไปส้นหลักกิโลนะพี่น้องนะครับ หลักกิโลเมตรเนี่ยแหละ รู้สึกว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่สิบเอ็ดนะครับ พอตายแล้วนะครับจะเลย ได้นำศพลูกเขยเนี่ยมาจัดงานอยู่บ้านแม่เฒ่าบ้านเมียเนี่ยนะครับ นะครับเพราะว่าแต่แค่เพิ่งเลิกกันมื้อเดียวเนาะแต่เกิดอุบัติเหตุก่อนนะครับ อยู่หลักกิโลสี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าทะเบียนรถนี่ ลืมถามเด้อพี่น้องนะครับเรื่องทะเบียนรถนี่ลืมถามอีหลีนะครับ แต่ว่า ใจความสำคัญมันบ่ได้อยู่ตรงทะเบียนรถนะครับตัวเพิ่นเว้านี่เพิ่นว่านะครับ แม่แม็กกี้เนี่ยแล้วว่านะครับ พอจัดงานศพแล้วสามมื้อนะครับ ก็เลยพากันกินข้าวกินน้ำกันในหลานนะครับหลังแล้วงานเนาะไอ้รถไปนะครับ ก็สิกินเหล้ากินน้ำกันพี่น้องหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็เลยมีหลานน้อยผู้หนึ่งนะครับ มาขอ ขอบายย่ายนะครับแล้วก็บอกขึ้นนะครับ ว่า เลขสิออกสิบหกว่าซั่นนะครับ เลขสิออกสิบหก เว้าแล้วก็เสยไปเลยนะครับผู้เฒ่าอย่างนี้ยินนะครับ ก็สงสัยเอ้า เด็กน้อยซ้ำนี่ที่ที่ คืออยากเว้าผู้วางซั่นนะครับพระเจ้าก็เลย แปลกอยู่ว่าเด็กน้อยบอกสิบหกนะครับ ตัวเดียว ซื้อให้ซื้อสิบหกก็ซื้อหกสิบเอ็ดแล้วเด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องแล้วก็ เสร็จจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเบิดนะครับเด็กน้อยบอกเลขแล้วนี่ พอของนาแม็กกี้นี่นะครับ เพิ่นกับคนตายนี่สนิทกันนะครับมักจะไป หากันไปมาหาสู่กันประจำนะครับ พอเพิ่นก็อยู่บ้านนี่แหละนะครับ ประมาณตีสามพอแล้วก็ การลงงานลุกขึ้นมาสู่บ้านสูบยาเนาะนะครับแต่สิอยู่หน้าบ้านเหมือนกันแล้วนะครับ หรืออยู่กระท่อมเพิ่นนะครับประมาณนี้นะครับตามฟังแม่มกีเว้านะครับ ผู้คนตายนี่ในยางมาหาเล่านะครับ มาลักษณะของวิญญาณนะครับแต่ว่าตัวพอเราเห็น เห็นผู้เดียวเล่านะครับแต่ว่า ผู้อื่นก็นอนหลับเบิด ลูกสาวก็ได้ถามว่าพ่อพยานบอกสั่นนะครับโอ้ยผมก็พยานหรอกเป็นว่าสินะครับแต่อาจจะเป็นผู้เฒ่าเก่าคือว่านะครับอาจจะพยานนะครับ ว่าเห็นเป็นวิญญาณเห็นเป็นตัวคนมากเลยนะครับมานั่งเล่นน้ำนะครับ ก็บอกกันนะครับ บอกกัน จังไหนบ่รู้นะบอกผมสิไปแล้วเด้อพอเอาสั่นนะครับ คำความหมายเพิ่นคือว่าจะไปแล้วเด้อพอนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสิให้เลขนะแล้วว่าให้หกหกเด้อพี่น้อง ให้หกหกว่าซั่นอันผู้พอก็ได้ยินนะครับเอ้าก็บ่ให้สามตัวโลดนะครับ ผู้อันพ่อนามิกี้นี่นะครับ สามตัวก็เอาศูนย์ใส่แล้วซั่นนะครับผู้ตายเดี๋ยวบอกเพิ่นนะครับ เอาศูนย์ใส่ว่าซั่น ไอ้ว่าว่าซั่นมันก็สิเป็น หกหก แล้วก็หกหกศูนย์นะครับหรือเป็นศูนย์หกหกหรือเป็นหกศูนย์หกก็ได้นะครับ สำหรับคนตายได้นะครับ อายุคนตายนี่สามสิบหกปีเด้อนะครับ หลักกิโลที่ส้นนี่คือหลักกิโลที่สิบเอ็ด แต่ว่าลืมถามทะเบียนรถเด้อพี่น้องนะครับ แสดงว่าในงวดนี้ก็มี ผีบอกนะครับบอกว่าไง บ่ได้รับนะครับนั่งเว้ากันเลยเพิ่นว่าจั่งซั่นนะครับ ผีก็บอกหกหก ไอ้ยัดผู้ใหญ่ก็เลยว่าขอสามตัวผีก็เลยเอาศูนย์ใส่นะครับเด็กน้อยก็บอกสิบหก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางของ แม่ขาวนะครับ หน้า แม็กกี้นะครับเป็นไหมานะครับ หมอเลิกว่าหกหกกับเก้าเก้าก็ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องกับหัวซื้อ หกหกเขาอาจจะเปลี่ยนอีกเป็นสองหกก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องหกหก หามันบอกว่าอาจจะเป็นสองหกก็ได้นะครับ ส่วนเลขสามตัวก็คือหกหกศูนย์นะครับ หมอเลยก็ตัดเก้าศูนย์ให้นำนะครับเพื่อกันพลาดนะครับ ส่วนเลขเล็กน้อยบอกนั่นคือสิบหกตัวเดียวนะครับ เลขสิออกสิบหกว่าซั่นนะครับ หมอเลยก็กลับหกหนึ่งให้พร้อมนะครับ คือเลขว่ากลับตามแตกเด้อพี่น้องนะครับเลขเล็กน้อยตัวเดียวเนี่ยกลับเด้อพี่น้องอย่าว่าว่ากลับเด้อนะครับเลขตัวเดียว เลขสิบหกเล็กน้อยบอกนะครับ เลขงวดนี้สิออกสิบหกว่าซั่น อยู่ซื่อก็บอกแม่พี่น้องเล็กน้อยนะครับก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นะครับ แล้วเรียกว่าซื้อสิบหกก็ซื้อหกหนึ่งน้ำแน่นะครับ ก็เป็น ส่วนอายุคนตายหกสามปีนะครับ ตามหลักกิโลที่สิบเอ็ดนะครับ แสดงมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางของแม่มิกกี้เพิ่นกระนวดกันเซ็ตนะครับกระนวด กันไปก็คุยกันไปน้ำนับก็ขอเพิ่นอยู่นะครับว่า โอ้ยคือดีแถวท่านขอทายแล้วท่านโอ้ย หนูเบาดอกกระสันครับแล้วก็อายุบ่หลายปานใดนะแม่มิกกี้ก็สิประมาณตุลาเข้าเดียวก็หมอรวยเนี่ยแหละนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้นะครับ เป็นว่าเดี๋ยวเบาที่จะสิเราฟังนะครับไปลงเอาอย่างรถนะครับเพิ่นว่านะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาแนวทางมาฝาก ก็สิประมาณนี้นะครับ ผู้คนตายเนี่ยก็ ตายอายุสามสิบหกปีนะครับ เป็นส้นหลักกิโลเลยพี่น้องนะครับ หลักกิโลที่สิบเอ็ดแต่ว่าตัวหลังเนี่ยลืมถาม ตัวหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะลืมจดนะครับ หลักกิโลมันอาจจะมีทางขางน้ำเนาะนะครับแต่ว่าขนาดมันอาจจะเป็นสิบเอ็ดวางสั่นนะครับ ตัวขนาดหลักกิโลเนี่ยสิบเอ็ด ส่วน ตัวผู้ตายบอกอีดีเนี่ยนะครับมาบอกพ่อใหญ่เนี่ย เราก็ว่าเป็นผีนะครับว่าได้เป็นความฝันนะ ตัวพ่อใหญ่เนี่ยเราเห็นแบบเป็นคนยางมาเลยนะครับ เล่ากับบ่ย่านนะครับลูกสาวก็ถามว่าบ่ย่านนะครับ ถามกันถามไปถามมาผีก็สิไปแล้ว ผู้ตายเนี่ยก็เลยบอกว่าหกหกเด้อนะครับ พ่อใหญ่มันก็มาบอกสามตัวเลยสั่น สามตัวผีเลยบอกว่าศูนย์ไส้นะครับเอาศูนย์ไส้ตัวเดียว มันก็จะเป็นไปได้เป็นคือหกหกศูนย์หกศูนย์หกนะครับ หรือเป็นหกหกศูนย์ก็ได้ ให้เขากลับการพลาดเนี่ยเขาก็ตัดเก้าศูนย์นำเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นเก้าเก้าก็ได้สองหกก็ได้เด็กน้อยบอกนี่ บอกอยู่งานศพแล้วก่อน ในคืนเดียวกันแหละพี่น้องแต่ว่าบอกหัววันนะครับบอกประมาณว่าสองสามทุ่มกินข้าวแล้วนะ กำลังกินข้าวกันอยู่นี่เด็กน้อยมาขอไล่ย้ายแล้วก็บอกว่าเลขที่ออกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นแนวทางของหน้า แม็กกี้นะครับแม่ขาวอยู่อำเภอภูพานเด้อนะครับ เราเลยก็มาแบ่งปันนะครับได้ตัวใดดีๆมา บางคนเพิ่นก็อยากอายเว้านะครับ บางคนเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องนะมันก็ได้ แต่แนวทางมานำเสนอเด้อพี่น้องครับรับประกันว่าทุก ความฝันที่มาเราถึงให้บ่ได้ทายกันเจ้ามากก็เป็นความจริงนะครับเพราะมีการ แต่งแต้มหรือ ปลอมแปลงมาเรานะครับ ทุกความฝันตรงนี้เรื่องเล่าจริงนะครับมาเลยต้องมาลงนะครับถึงบ่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเด้อนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องเล่าที่แปลกมหัศจรรย์นะครับ โลกหลังความตายนะครับ พอไงเราก็นั่งอยู่ดีๆเลยครับยิ่งยังมาหานะครับ สองคนนี้ก็เคยมาเล่นน้ำกัดกันมาเศร้านะครับลองพอไงกับคนตายนะครับ เอานะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องครับเป็นแนวทางหาโชคหาหมานนะครับ หกหกนะครับคนตายบอกเด้อนะครับ แต่ว่ามาเลิกกับกลับไปเป็นเก้าเก้ากับสองหกเด้อครับ ส่วนที่ว่าเลขสามตัวนี่ว่าเอาศูนย์ใส่นะครับก็ตัดเก้าศูนย์นำนะครับเป็นหกหกศูนย์เด็กน้อยบอกนี่หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ อายุคนตายสามสิบหกปี ชนหลักกิโลสี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเนาะเอาให้โชคให้หมานในทางของแม่มิกกี้ในวันนี้นะครับมาเลยกระเด็นแบ่งปันในทาง มาสู่พี่สุน้องนะครับแต่ถือว่า อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เอาแบ่งปันพี่น้องแล้วก็ขอให้โชคให้มันร่ำร่ำรวยๆสุขสุขคนนะครับเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับให้กำลังใจกันนะครับหมอเลยก็ จะได้หาแนวทางดีมานำเสนอ ต่อไปนะครับอ้าวขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ